มักกะลีผลหรือนารีผล นารีผลเป็นพันไม้ชนิดหนึ่งที่สามารถออกลูกเป็นหญิงสาว ลำต้นสูงใหญ่ ใบจะเหมือนมะม่วง แต่มีขนาดเท่าใบกล้วย เมื่อผลยังอ่อนจะมีลักษณะเหมือนคนนั่งคูขาอยู่ภายใน พอโตขึ้นมาขาก็จะเหยียดออก ครั้นโตเต็มที่และผลสุกแล้วจะมีรูปร่างดังสาวแรกรุ่น อายุราว 16 ปี ยืนตัวตรง เปลือยกาย โดยส่วนศีรษะจะมีขั้วติดอยู่คล้ายขั้วมังคุด จะมีหน้าตาผิวพรรณงดงามป่านเทพธิดา มีผมยาวสีทอง ตากลมโต คอเป็นปล้อง แต่ไม่มีโครงกระดูก นิ้วเรียวยาวเท่ากัน ส่งเสียงได้เหมือนมนุษย์ และมีกลิ่นกายหอมไปไกล มักกนาลีผลจะมีหุ่นที่ยั่วยวนชวนฝัน นารีผลจะมีอายุได้เพียง 7 วันก็จะหลุดจากขั้วแห้งเหี่ยวไป แต่ส่วนใหญ่พอผลสุกไม่ทันได้หล่นใต้ต้น เหล่าหนุ่มกลัดมันอันได้แก่ฤาษีนักศิษย์วิทยาธร คนธรรพ์ และกินนอนทั้งหลายที่ยังละกามกิเลสไม่ได้ ก็จะมาเปิดศึกชิงนาง ยื้อแย่งจนทำร้ายกันถึงตายก็มี ครั้นผู้ใดได้นางไปครอบครอง ก็จะนำกลับไปเสพสังวาสพอ7 วันผ่านพ้นไป นารีผลก็จะเน่าเปื่อยไปในที่สุด หนุ่มๆก็จะกลับไปรอกันใหม่ ในวรรณคดีไทย อันได้แก่ มหาชาติคำหลวง ไตรภูมิพระร่วง และพระมหาเวสสันดรชาดก ก็ได้มีการกล่าวถึงเรื่องมักกะลีผล โดยเฉพาะในเรื่องพระเวสสันดรชาดก มีตำนานเล่าว่า เมื่อพระเวสสันดรถูกเนรเทศออกจากเมือง เพราะราษฎรไม่พอใจที่พระองค์ประทานช้างปัจจัยนาค ช้างคู่บ้านคู่เมืองให้แก่พราหมณ์จากเมืองกลิงคราชที่กำลังประสบปัญหาฝนแล้ง พระองค์จึงพาพระนางมัทรีพร้อมกันหาและชาลีเดินทางไปสู่ป่าหิมพานต์เพื่อบำเพ็ญเพียรและปฏิบัติธรรม ครานั้นท้าวสักกะเทวราชหรือพระอินทร์จึงได้เนรมิตบรรณาศาลาให้เป็นที่พักอาศัย ในส่วนของสัตว์ร้ายในป่าหิมพานต์นั้น พระอินทร์ท่านไม่ห่วง เพราะด้วยบารมีของพระเวสสันดร ซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์มาเกิด จึงทำให้สัตว์ต่างๆ ที่อยู่รายล้อม แม้จะมีความดุร้ายอันตรายแค่ไหน แต่เมื่อได้รับเมตตาจิตจากพระเวสสันดร ต่างก็คลายความดุร้ายลง และกลับทำให้สัตว์ต่างๆกลายเป็นมิตร แต่สำหรับเหล่าดาบสฤาษี นักศิษย์วิทยาธร คนธรรพ์ทั้งหลายที่ยังอยู่ในป่าเดียวกันนี้ ส่วนใหญ่ยังคงมีกิเลสตัณหาอยู่ และเคยเจอพระนางมัทรีผู้ที่มีรูปร่างโสภาและหน้าตาที่งดงาม จนเกือบจะตะบะแตกกันมาแล้ว พระอินทร์จึงไม่ไว้ใจ กอบกับพระนางต้องออกไปหาผลไม้ป่าตามลำพังอยู่เป็นประจำ พระองค์กลัวว่าหากหนุ่มๆเหล่านั้นเหาะไปเหาะมาแล้วเกิดไปเจอพระนางเข้าอาจล่วงเกินพระนางมัทรีจนเกิดความเสียหายได้ ท้าวเธอจึงได้เนรมิตต้นไม้วิเศษไว้รอบทิศจำนวน 16 ต้น ก่อนจะถึงถิ่นพำนักของทั้งสี่พระองค์ ซึ่งต้นไม้นี้จะออกผลที่มีรูปร่างเหมือนสตรี และเมื่อผลโตเต็มที่ก็จะมีทรวดทรงองค์เอว และรูปร่างหน้าตาที่สวยงามปานนางฟ้านางสวรรค์ ทำให้บรรดาฤาษีนักศิษย์วิทยาธรและคนธรรพ์ทั้งหลายเห็นแล้วอดใจไม่ไหว ต้องแย่งชิงกันเด็ดไปร่วมภิรมย์ซึ่งเมื่อเสพเมถุนแล้วต่างก็จะหมดอิทธิฤทธิ์ลง ต้องเริ่มไปบำเพ็ญเพียรใหม่ จนมีความแก่กล้าจึงจะเหาะหรือเดินทางกลับไปได้ ดังนั้นพระนางมัทรีก็จะปลอดภัย หรือพูดง่ายๆว่าต้นมักกะลีผลทั้ง 16 ต้นนี้เป็นดั่งค่ายกลที่พระอินทร์ได้วางไว้เพื่อป้องกันมิให้ผู้วิเศษทั้งหลายที่ยังไม่ละกิเลสหรือบำเพ็ญตบะไม่ถึงขั้นเข้ามาใกล้พระนางมัทรีจนก่อเหตุร้ายทำลายพระเกียรติยศ ซึ่งกล่าวกันว่าหลังจากที่พระเวสสันดรและพระนางมัทรีพร้อมลูกๆได้เสด็จกลับเข้าไปในเมืองแล้วต้นมักกะลีผลหรือนารีผลเหล่านี้ก็ยังคงอยู่จนตราบเท่าทุกวันนี้และจะหายไปเมื่อสิ้นสมัยพุทธกาลหรืออายุพุทธศาสนาครบ 5,000 ปี มีบางแห่งได้เขียนไว้ว่าอันที่จริงแล้วนารีผลแต่ละผลก็คือรุกขเทพธิดานางหนึ่งซึ่งแต่ละนางจะมีความสวยงามต่างๆกันตามแต่บุญวาสนาของตน โดยการมาเกิดเป็นมักกะลีผลนั้นเป็นการชดใช้ผลกรรมของเทพธิดาเหล่านั้นและกล่าวว่ามีบางครั้งที่ฤาษีบำเพ็ญเพียรจนตบะแก่กล้าสามารถเหาะไปที่ต้นนารีผลเหล่านี้เพื่อทดสอบจิตว่าเมื่อเห็นสาวงามที่ชวนหน้าหลงไหลอย่างนั้นตบะของตนจะแตกหรือไม่ บางครั้งฤาษีผู้เป็นอาจารย์อาจจะพาลูกศิษย์ไปทดสอบระดับจิต เพื่อไปฝึกควบคุมจิตก็มี และว่ากันว่าพวกนักศิษย์วิทยาธรมักจะหอบไปเก็บนารีผล อุ้มมาเชยชม แล้วฝึกจิตใหม่ ค่อยหอกกลับออกมา นารีผลเป็นที่ต้องการของสัตว์วิเศษ นั่นก็คือคนธรรพ์ รวมถึงวิทยาธรทั้งหลาย ผู้ยังไม่หมดกามราคะ ดังนั้นการที่นารีผลจะเหี่ยวแห้งคาต้นแล้วร่วงหล่นนั้นเป็นไปได้ยาก ก่อนจะโรยราจะมีเทวดาหรือสัตว์วิเศษและวิทยาธรมาเก็บเอาไป บรรณศาลาถึงมีอายุประมาณ 30,000 ปี เนื่องจากถูกเนรมิตสมัยพระเวสสันดร และหลังจากสวรรคตแล้วก็เสวยสุขบนสวรรค์อีก2 เดือน จึงจุติมาเกิดเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สรุปแล้ว นารีผลหรือมักกะลีผล เป็นพืชชนิดหนึ่งที่อยู่ในป่าหิมพานต์ ออกดอกผลซึ่งมีรูปร่างเหมือนสตรี ออกดอกช่อขนาดเท่ากับคน ผลมีรูปร่างสัดส่วนเหมือนสาวแรกรุ่น อายุ 16 ปี ผิวสีมะปรางสุก ตาดำสีทอง ตาขาวสีฟ้า ผมสีทอง ตาโตเด่นชัด จมูกเหมือนพระจันทร์เสี้ยว โด่ง 45 องศา ผมสีทอง ขอบปล้องมี3ปล้อง ไม่มีไหปลาร้า นิ้วมือทั้ง4นิ้ว ชี้ กลาง นาง ก้อย ยาวเสมอกัน นิ้วโป้งยาว ได้ครึ่งหนึ่งของนิ้วชี้ นิ้วมือและแขน ไม่มีข้อปล้อง มีกลิ่นกายหอมที่สุด เต็มไปด้วยกามคุณทั้งห้า ร่างกายเบา เพราะไม่มีกระดูก เมื่อต้นนารีผลออกช่อได้3 วัน ก็จะมีประจำเดือน เวลา7 วันก็จะร่วงหลุดจากต้น เมื่อหลุดจากต้นแล้วยังอยู่ได้อีก 4-5 เดือน ถึงจะเริ่มเหี่ยวเหมือนดอกไม้ และจะหดลงย่อส่วนลงจนหายไปในที่สุด และนี่คือตำนานของนารีผล ขอขอบพระคุณทุกการรับชมรับฟัง และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ